ดูตัวนี้นะครับ FB S500 แบตลูกเล็กของ FB นะครับของค่าย FB ก็ใส่พวก Honda Jazz Honda City Toyota Yaris Vios ตัวใหม่ๆนะครับเครื่องใหม่ๆเครื่อง 1,200 แล้วก็ Nissan March Almera รุ่นแรกๆที่เป็น เกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็รถคันเล็กๆทั่วไปนะครับ ยาว 19 เซน กว้าง 13 นะครับ รหัส B19 ครับเดี๋ยวเรามาดูกำลังไฟกัน ว่าจะสตาร์ทรถรุ่นไหนได้บ้าง CCA อยู่ 400 กว่านะครับ คือตอนนี้สามารถสตาร์ทเครื่อง 3,000 ติดนะครับ แบตลูกนี้ แต่ว่าเขาผลิตมาให้ใช้สำหรับรถเครื่องแค่ 1,200 ถึง 1,500 นะครับตัวนี้ แต่ว่าพูดถึงกำลังเขาก็คือเหลือเฟือนะครับ กำลัง 400 กว่าสตาร์ทเครื่อง 3,000 ติดนะครับ รถเก๋งรุ่นเครื่องขนาดเล็กนะครับ Honda Jazz Honda City Toyota Yaris Nissan March Nissan Almera นะครับเท่าที่จำได้นะครับแล้วก็พวกนี้จะยาวประมาณคืบหนึ่ง นะครับเล็กนิดเดียวทางร้านก็มีบริการ Shopee Lazada ทั้งในเพจนะครับในเพจโดยตรง ทุกช่องทางนะครับทักเข้ามาได้ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลสำหรับลูกค้าที่สะดวกหน้าร้านก็เข้ามาได้นะครับ มีหลายสาขา ในทุกช่องทางที่เห็นนะครับก็อุดหนุนก็ได้ นี่คือมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีรับประกันจากทางโรงงาน1 ปีเต็มนะครับแต่ถ้าลูกค้าที่ขึ้นมาซื้อหน้าร้านก็มีประกันหน้าร้านให้เลยนะครับไม่ต้องไปเกี่ยงใส่โรงงานเพราะเรา ถ้าซื้อหน้าร้านเรารับประกันหน้าร้านอยู่แล้ว แต่ตัวนี้เราติดสติกเกอร์ให้นะครับซื้อจากทางร้านก็คือติดสติกเกอร์ให้ สามารถเข้ามาเคลมที่หน้าร้านได้นะครับ โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ ลำปลายมาศนางรองนะครับ ดูแลให้ได้24 ชั่วโมงนะครับโทรเรียกได้เลย ถ้ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ของเราทางร้านอัดไฟให้เต็มทุกลูกแล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์รับประกันให้นะครับโอเคขอบคุณครับ